สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยน หลอดไฟนะครับ ตอนนี้อาการหลอดไฟกระพริบนะครับ เนี่ยรับแจ้งมา หลอดไฟกระพริบอย่างเงี้ย ประมาณนี้ จะให้ดูนะครับเป็นขั้วดำๆ เนี่ยเป็นขั้วดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ให้สันนิษฐานว่าหลอดขาดครับอันนี้ เนี่ยมันสตาร์ทไม่ออกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวสตาร์เตอร์ทำงานอยู่ นะสตาร์เตอร์มันทำงานอยู่ มันพยายามที่จะสตาร์ทอยู่นะครับ แต่ว่ามันสตาร์ทไม่ออก ครับผม อันนี้ผมจะเปลี่ยนโดยที่ไม่ ปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัว อ่าสตาร์เตอร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ครับอาการกระพริบนะครับ ก็ซื้อหลอดเป็นหลอด นีออนนะครับ ที แปด นะครับ นี่ครับ ปิดไว้ก่อนมันกระพริบนะครับ นะครับ อันนี้ผมบิดหลอดครับ ไม่ได้ปิดสวิตช์ไฟนะครับ เป็นหลอด ที แปด นะครับ ขนาด สิบแปด วัตต์นะครับตัวนี้ หรือว่าหลอดนีออน สิบแปด วัตต์ นะครับ ครับผม หรือว่าศัพท์ช่างก็หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ถอดสตาร์เตอร์นะครับ ก็บิดเลยนะครับ บิดปุ๊บ บิดมานิดนึงแล้วก็ถอดเลย อันนี้ผมจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ดูด้วยนะครับ เวลาไปซื้อสตาร์เตอร์มาเปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็น เอส สิบ เดี๋ยวนะครับ นะครับ จะเป็น เอส สิบ นะครับ ตัวนี้ ก็จะเปลี่ยน เอส สิบ คืนนะครับ นะครับ ได้หลอดมาแล้วนะครับ กับสตาร์เตอร์นะครับ เอส สิบ นี่ครับ เอส สิบ นี่นะครับ แล้วก็หลอด สิบแปด วัตต์นะครับ นี่ครับ โอเค อันนี้ หนึ่งพันยี่สิบห้า ลูเมนนะครับ ครับ ก็ไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ นะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ครับ ก็ใส่สตาร์เตอร์เข้าไป วิธีใส่ก็ หมุนถอยหลังครับ หมุนถอยหลังให้มันเอ่อเข้าล็อกนะครับ เนี่ย ใส่สตาร์เตอร์ก่อน หมุนถอยหลังให้มันเข้าล็อก พยายามตั้งให้มันตรงๆนะครับ ตัวสตาร์เตอร์ ไม่งั้นมันจะไม่เข้าล็อก ครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเข้าล็อกแล้วนะครับ เข้าล็อกแล้วก็เราก็หมุนขวานะครับหมุนตามเข็มเลยนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ วิธีใส่หลอดก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ย เอาเข้าทีละขั้วหรือว่าเอาเข้าพร้อมกันก็ได้นะครับ ขั้วให้ตรงนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บแล้วก็บิดพร้อมกันนะครับ ปึ๊บ เนี่ยสตาร์ทเตอร์ทำงานครับติดแล้วครับ ครับผม สำหรับ คลิป นี้นะครับเป็นคลิป การแก้ไขหลอดไฟกระพริบนะครับเป็นหลอดนีออนหลอดฟลูออเรสเซนต์ขนาด สิบแปด วัตต์นะครับหรือว่าหลอด ที แปด นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับต่อ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆช่างหรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งครับเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปต่อๆไปของช่องช่างโต้ง Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ